เช้าเช้าออกมาทุ่งนาบรรยากาศดีดีครับ ข้าวเริ่มเขียวขจีนะครับ หลังจากหว่านไปได้สิบวัน สิบกว่าวันเนาะ สิบกว่าวัน ข้าวเริ่มเขียวขจีนะครับ มาดูบ่อมาลดของ ดูดูโน่นโน่นโน่น เล่นน้ำกันเล่น ออกมาเฉาก๊วยโอเลี้ยงเจ้าบิ๊ก เจ้าไอเนี่ยไอเจ้าดิกกี้โตนน้ำอย่างเดียวเลย ดูดิลอยน้ำเล่น ดิกกี้ดิกกี้ ลอยมานี่ ดูนะครับ ดูนะครับเจ้าดิกกี้ ลอยน้ำเก่งเก่ง โน่น ดูดู โอ้โอ้จะขึ้นฝั่งแล้วจะขึ้นฝั่งแล้ว มานี่ ลอยน้ำเก่งครับ เจ้าดิกกี้หมาไซบีเรียน แสนซน ขึ้นฝั่งแล้ว ปั๊บ จะขึ้นละขึ้นแล้วไปแล้ว มาทุกเช้ากลางวันเย็นสามเวลา อากาศเย็นสบายนะครับปลาก็ ยังเหลือเยอะ พืชผักก็เริ่มงามเพราะว่าถูกฝนเนาะ ถูกฝน ถั่วแปบก็ดอกเพียบเลย ถั่วแปบดอกขาว เป็นช่อเป็นอะไรเลย บรรยากาศยามเช้าเสียงนกเสียงกาท้องทุ่งบ้านนาครับ ก็จะกลับบ้านกัน เดินดูธรรมชาติแค่นี้ไปก่อน อึ๊บ ข้าวก็เริ่มเขียวเนาะสวย รุ่งอรุณยามเช้า หญ้าก็สวย หญ้าก็สวยงาม คันนาก็เริ่มจะ รกหน่อย บ้านนอกเฮามันก็ซ้ำนี่แหละครับ หน้าแล้งก็แล้ง หน้าอันนี้ก็งาม จังซี่แหละ บรรยากาศก็เริ่มสิงามเริ่มสิมีข้าวมีหยังเนาะ มีข้าวมันก็เริ่มจะสวย นู่นทีมงานนู่นก็ยังเล่น ในทุ่งนาวิ่งเล่นอยู่ ลมเย็นสบายครับลมเย็นสบายสังเกตได้ จากต้นอ้อยต้นอะไร นะครับ วิถีชีวิตบ้าน ขอบคุณครับผมขอบคุณที่รับชม อย่างนั้นก็ซ่อมข้าว